พี่น้องมื้อนี้นำเสนอผัดกะเพราแบบง่ายๆเขาก็จะค่อยเป็นค่อยไปหมู่บ้านนี่ข้าวผัดร้านวิวมื้อนี้กะเพราอีกนะคะ พี่น้องเอ้ย เชฟตามใจฉัน สูตรฉันค่ะ แซ่บไผแซ่บมันเนาะค่ะเนาะ แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ผัดกะเพรา
หมูชิ้น
หมูชิ้นใช่
หมูชิ้น บอกเขาด้วยว่ามีอะไรบ้างกะเพรากะเพราเป็นผัดกะเพรานะครับ
เป็นสูตรสูตรแพ้วๆดิบางคนผัดกะเพราจะใส่ถั่วบางคนใส่แครอทบางคนใส่หอม
อืม
แต่ว่า
ใช่
ต้องรับแพ้วนี่คือแบบว่าผัดกะเพรานี่ เขาจะผัดแค่หมูแล้วก็ใส่กะเพราแค่นั้นเพราะว่า
คือรส รสชาติหรือว่าการการทำแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ให้มันมีกลิ่นเฉพาะกะเพราถ้าเกิดว่าเราใส่หอมหอมใหญ่ใช่ไหมถ้าเกิดจะมีกลิ่นหอมกลิ่นหอมหัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมาปะปนกันกับกะเพรา เพราะฉะนั้นคือสูตรแพรวพราวก็จะแค่นี้เอง
โอเค
อ่า
ไปลองชิมครับ
อ่าให้ชิมค่ะ อย่าแอบอย่าแอบเอาดี
อืม รสชาติเหรอ ได้ ผ่าน เป็นรสชาติที่ผมกินมาก
ๆใช่ไหม
อะไรเยอะแยะก็ผมอร่อยของผม โธ่
เย้
ผ่านครับ ทุกคนกินข้าวด้วยนะครับ
กินข้าวด้วยจ้า
ครับ วันนี้เจอกันที่งานนะครับ ปิดฤดูกาลวงแพรวพราวแสงทองครับแล้วก็ The เอส พี Band ไปด้วยครับ
เล่นด้วยได้ไหม
เสือเพื่อนนั่นนะ
ไม่ได้
อยาก เอาคนตกทั้งนั้น อุ้ยนาริตะคือตัวสูงอ๋อ อ๋อโตเกียวโดดเป็นเสยเออลาน่ะ เอ้ย
ไปลูก
อ๋อ เขาสิมาเล่นกับบ่เขาเล่นได้ว่าหันให้
เออ
บ่เด้อ
จะเล่นผู้เดียวเพราะว่าขโมยเล่นหน้ามาเสียน
เอาดึง
หยุดบ่ได้แม่
มันคุ้ยนะเออมัน
มันควาย
มันคุ้ยนะภาษากลางว่ามันคุ้ย
อะไรคะมันคุยอะไรคะ
มันคุ้ยยกโลกค่ะมันคุ้ยอย่างนี้
มาเฝ้าเด็กๆนะคะ
พี่เลี้ยงหลายอยู่
เลี้ยงหลายอยู่ด้วยพี่น้อง
เด็กหนึ่งคนต่อผู้ใหญ่หนึ่งคน
หนึ่งหนึ่งเด้งหนึ่งเด้งหนึ่ง
เอา เอาดอกโยนตัวติ้มติ้มเด้อ เอาพี่ติ้มไปตรงโน้น
ไปโน่น
พี่ลิตาโอ้โหพี่ลิตากระโดดสูงจังเลย พี่ไปนู่นวะตีมันวะ
อืมเพื่อนเป็นผู้เดียวเพื่อน
โอ้โห โอ้โหโอ้โหสไปเดอร์แมนเออ
อย่าพายะ
สไปเดอร์แมนมาจากไหนคะ เหรอคะใครซื้อให้คะ ป้าชอบไหม ชอบไหมครับผม สไปเดอร์แมนก็ต้องทำอย่างนี้เหรอ
ซี่โครงหมูนะครับพี่บอยทำ
ครับผม
ซี่โครงหมูซี่โครงหมู ไปลองชิมดิ ซี่โครงหมูนะ อร่อยนะพี่ พี่ซี่โครงหมู
เหรอ
เป็นไรอ่ะพี่บอย
หืม
ซี่โครงหมูจริงปะเนี่ย
ของกินมัน
ทำไมเป็นงี้อ่ะ
เออ พี่ทำเองที่โครงจริงที่โครง
พี่ทำไมทำไมมันทำไมมันคล้าย
ไอ้ยังหาง่วงนอนยังไม่รู้
เป็นไรนะพี่
ง่วงนอนที่โครงหมู ก็วันที่โครงหมูสั่งกับซื้อที่โครงหมู
อย่าตลก
ทำไมมันขัน
มันเป็นซี่โครงหมูพี่ไปอะไรอย่างนั้น มันดูไม่ดีบ๊อกบ๊อกบ๊อก
เอาตัน
ตันเป็นเหรอ
รีบไปคลิปดีกว่าซี่โครงหมูนะทุกคน
แม่ยอดล่ำหนังไก่มากมันเป็นแค่หมูคือกัน
อ๋อก็จะว่าเอามาดายังละอันนะสิ
แมนมันไม่อยู่หาล่ำไปเอามาเลยอยู่เพื่อนครูเอามาบ่เบิด
เออจะไปตั้งร้านขายอันอยู่หน้างานแรง
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นี่ลุย Channel นะจ๊ะพี่น้องค่ะวันนี้เราจะมาเปิดกล่องนะคะอ่าซอสนัดนะคะ ฝาก อ่าแคบหมูกับอ่าหนังไก่มาให้ทีมงานนะคะสามร้อยกระปุกนะคะ ขอบคุณซอนัดนะคะ แคบหมูแล้วก็หนังไก่ทอด มาให้ทีมงานกินที่บ้านพักแล้วก็มาแจกจ่าย เธออยากมาแจกมือปิดวงมาสั่น ส่งมาสามร้อยกระปุกพี่น้องขา ขอบคุณซอนัดนะคะ แคบหมู แคบมาอย่างดี แคบหมูกรอบ กรอบจริงไม่ปิ้งไม่ไม่ตัว ต้องเอาเสียงก่อน แล้วก็มีหนังไก่ นี่เป็นหนังไก่บับเบิ้ลดำ กรอบมาก เอามาให้ทีมงาน แล้วก็มาแจกจ่ายพี่น้อง ขอบคุณซ้อนนัดมากๆนะคะ แค่เดี๋ยวกัน กินน้ำกัน อ่า แคบหมูมันแห้ง กินกับส้มตำก็อร่อยนะคะ ขอบคุณจอนัทนะคะ ที่แบบว่ากินหอดทีมงาน เอามาให้ทีมงานแจกใจทีมงานแล้วก็ อ่า เอามาแจกใจแล้วแต่แจกใจผู้เฒ่าน้ำวัดน้ำว่าให้แม่ต้อมแจกใจมาสั่นเพิ่นว่าสามร้อยกระปุกนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เอาแคบหมูนี่เอาแคบหมูก่อนนี่
จะบอกเรื่องขนมาเต
แม่เรื่องเอาหนังไก่มากกว่ามันกูย่อลังหนังไก่มากมันแคบหมูเบิด อยู่เพื่อนไม่อยู่หาลังแล้วส่งมาสามร้อยกระปุก
เอาอันนี้มาแลกกับแคบหมูนะคะวันผู้สูงอายุย้อนหลังนะคะ
อีบอดี
สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังคุณแม่นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เธอมา มาสวัสดีแม่ เอา
เดี๋ยวเขา
อันนี้กับแม่ก็จ่าย
เอา เอา
Happy Birthday ย้อนหลังนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ ให้ลูกน้ำสปอนแม่
อันนี้อันนี้ก็ห่อไป
จากซอนันนะลูกมีมีหนังไก่นั่นหนังไก่กับเสียบแต่ว่าแม่นึกว่าแม่แม่ย้อนลังหนังไก่มากมันเป็นแค่หมูคือกัน
อ๋อเพื่อที่ว่าเอามาอย่างละอัน
แม่นมันไม่อยู่หาลังไปเอามาเลยอยู่เพื่อนกูเอามาบ่เบิด
เออจะไปตั้งร้านขายอันอยู่หน้างานแรง
เอา